สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องLAKID FARMSHOP นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนา8ไร่ครับ ตอนนี้นะครับ ยามเย็นเลยครับ เมื่อก่อนผมมาติดน้ำไว้ นาแปลงนี้เก็บน้ำไม่อยู่ครับ น้ำออกไปจนจะหมดแล้วนะครับ นี่ ครับ ของเรานะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะ ตอนเย็นครับ จะมีน้ำอยู่นิดหน่อยครับ นะครับ นี่นะครับ เราเดินไปดูข้างล่างเลยนะ เป็นแถวนะครับ สังเกตได้นะครับ ว่าจะเป็นแถวเป็นแนวนะครับ น้ำใสก็ ไม่อยู่ครับ เดี๋ยว ว่างๆครับ ก็จะมาติดน้ำครับ ติดน้ำเข้านะครับ นี่ ครับ ครับคราวก่อนเนี่ย มาฉีดยาคุมครับ ให้เขามาฉีดสงสัยตัวนี้เขาฉีดเยอะไปหน่อย ดูนะครับ โอ้โห ข้าวตายหมดเลย นี่นะครับ ไปหมดเลยนะครับ นี่เหลือแต่เศษ นะครับ ข้าวไปหมด ฉีดแรงไปหน่อยครับ เฮ้ย เราไปดูข้างล่างกันครับ นี่ก็น่าจะนาดอนครับ นี่นาดอนจะอยู่ถึง เส้นนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ปีหน้านะครับ นี่ทำคันนี้สูงๆนะคันนี้สูงๆข้างบนให้เป็นอันเดียว อันนี้ก็อันเดียวเหมือนกันครับ ตั้งแต่นี่สุดนู่นเลยครับ นี่ อันนี้นาอันล่างนะครับ ก็จะดีหน่อยนะครับ ครับ พระอาทิตย์จะตกครับ ลมพัดด้วยครับตอนนี้เย็นมากครับ มาตอน บ่ายนะครับ พายุจะเข้าครับ แต่ก็ ปลิวหายไปแล้วนะครับ ไม่มีพายุแล้ว ตอนแรกนี่ฟ้าดำกึกเลย ครับ นี่ลมพัด ยามเย็นครับ เดินดูข้าว ไม่ได้เดินดูมาหลายวันครับ มัวแต่ยุ่งงานในฟาร์มครับ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็อาจจะมีคลิปลากปลา EP 2นะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราเคยถ่ายไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตั้งแต่ต้นเลยครับ เอาให้ละเอียดยิบกันไปเลยนะครับ โอ้อันนี้ก็ ดีนะครับนี่ เขียวปุ๊ด ต้นนี่สูง หัวเข่าแล้วครับ อายุ52-53 วันเนี่ยครับ ประมาณนี้ นะครับ แต่จริงๆไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าเราหยอดวันที่5นะครับ หยอดวันที่5กว่ามันจะงอกเป็นต้นนะครับ ก็ใช้เวลา หลายสิบวันอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครจำคลิปแรกได้ครับที่ผมมาถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ต้นเล็กอยู่ครับ อันนี้ก็ ใหญ่ขึ้นครับ จากต้นเล็กก็กลายเป็นต้นใหญ่นะครับ ตอนนี้ น้ำเหมืองก็มาแล้วนะครับ เราก็อาจจะเอาเครื่องบิ๊กของเราครับ มาติดน้ำเข้านะครับ โอ้ เป็นแถวดีจังเลยครับ จะถึงกันล่างแล้ว นี่ก็โดนปูกัดนะครับ เราก็เอายามาใส่นะครับ โดนปูกัด